การปกครองกรุงเทพมหานคร ได้รับเหรียญรางวัลจำนวน สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ขอกล่าวขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่นักกีฬาผู้สูงอายุของเราสามารถสร้างชื่อเสียงผมขอรายงานผลการแข่งขัน กีฬาและนันทนาภาพกายและใจ รวมถึงสร้างความสัมพันธ์ กีฬากรีฑา กีฬากอล์ฟกีฬาลีลาศประกวดร้องเพลงคาราโอเกะ รวมจำนวน
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ท่านกระแสผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่และที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา โคราชเกมณจังหวัดนครราชสีมากระผมเชื่อว่านักกีฬาตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรี
ลำดับต่อไปนะ2เหรียญค่ะ กีฬาลีลาจังหวะวอลนะคะ อายุ 65-69 กีฬาลี69 ปี กีฬาลีลาจังหวะแทงโก้อายุ 65-69 ปีค่ะ และ 1 เหรียญเงินนะคะ จากกีฬาลีลาจังหวะควิกสเต็ปนะคะ อายุ 60-64 ปี 10-64 ปี และเหรียญเงินนะคะ จากกีฬาลีลาจังหวะควิกสเต็ปอายุ 65-69 ปี ลำดับต่อไปท่าน ลำดับต่อ คาราโอเกะค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีก้อยคล้ายนะคะเหรียญ1เหรียญเงินจากการประกวดร้อง
สักครู่นะคะหนึ่งสองสามค่ะ สักครู่นะคะ
ลำดับต่อไปท่านสุชานันท์อาภรณ์ไพบูลย์